วันนี้เรามาทำแบบหล่อตัวใหม่นะครับ เป็นตัวแรกนะครับ เราไปทำเป็นงานทดลองก่อนนะครับ ที่จะส่งขายให้ลูกค้านะครับ อันนี้คือตัวแบบหล่อ คานทับหลังแปดแผ่นนะครับ หล่อแบบเป็นแนว ตัวทีทีคว่ำนะครับ ทีคว่ำก็คือเหมือนตัวทีปกตินะครับ ไม่ต้องชักร่องแล้วนะครับ แป๊บทะร้อยทะลุแบบไปเลยนะครับ เริ่มแรกในขั้นตอนการทำงานเหมือนกับแบบทุกแบบทั่วไปนะครับ ก็คือ ฉีดพ่นน้ำมันที่ตัวแบบก่อนนะครับ ให้แบบเปียกก่อนเปียกเปียกคราบน้ำมันนะครับ ก็ใช้น้ำมันทาแบบนะครับ อันนี้เราใช้แบบปั๊มฉีดนะครับ จะได้ละอองทั่วถึง ต่อมาก็ขั้นตอนการใส่ลวด พี ซี วาย นะครับ เราไว้ทดลวด พี ซี วาย จากท่อนะครับ แล้วเราก็ ดึงมาใส่แบบได้เลยนะครับ อันนี้นะครับ แผ่นหนึ่งเนี่ยนะครับ ใช้ลวดสามเส้นด้วยกันนะครับ แล้วก็คนร้อยเข้าฝั่งหนึ่งนะครับ คนมารับออกอีกฝั่งหนึ่งนะฮะ เราจะยกตัวฝาห่างออกมาจากตัวแบบนะครับ เพื่อให้มือเนี่ยสอดเข้าไปหยิบลวดใส่เข้าได้นะครับ จะได้ทำงานได้ง่ายนะครับ ขั้นตอนการใส่กิ๊บล็อกนะครับ กิ๊บล็อกนี่ต้องแช่ในน้ำมันอย่างนี้นะครับ ให้มันสะอาดสะอาดนะครับ แล้วเราก็มาใส่บนโต๊ะนะครับ เราก็ใส่ปลอกก่อนนะครับ แล้วค่อยใส่ถุงพลาสติก แล้วค่อยใส่กิ๊บล็อกนะครับ เราก็ไล่ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ เนี่ย นี่นะครับ ใส่ปลอกแล้วก็มาใส่ถุงพลาสติกต่อนะครับ เพื่อเวลาแกะตัดออกมาแล้วนะครับ มันจะได้หลุดกันได้ง่าย ๆนะครับ ทำเป็น step step ไปครับ มีสาม step นะครับ ใส่ปลอก ใส่ถุงพลาสติก แล้วก็ใส่กิ๊บ อ่า นี่นะฮะ ก็มาใส่กิ๊บครับ กระแทกสักทีสองทีนะครับ มันก็อยู่แล้ว โอเค อันนี้เราใส่ด้านคานรับแรงก่อนนะครับ ด้านที่ดึงลวดเดี๋ยวเราใส่ทีหลัง การใส่กิ๊บล็อกฝั่งด้านดึงลวดนะครับ เราสังเกตว่าตัวลวดเนี่ยมันตกท้องช้างอยู่นะครับ เวลาเราใส่เนี่ย เราก็จะทำการดึงให้มันตึงนะครับ
ทำจริง
เพื่อที่ว่าให้ แรงโน้มถ่วงเนี่ยมันทำให้กิ๊บล็อกมันจับนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดูนะฮะ
แป๊บก็จับจับดีครับผม
นี่นะครับ ก็จะดึงให้มันตึง ดึงปุ๊บ มันก็จะตึงขึ้นมาเลยนะครับ แล้วกิ๊บล็อกมันก็จะอยู่เองนะครับ ประมาณนี้
วิวตี แป๊บมันไม่
อ่า ไปดูนี่นะฮะ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์มันก็จะกวงลงในนิดนึงก็จะเหวี่ยงนิดนึง
ตอนนี้ก็มาขั้นตอนการดึงลวดนะครับ เราก็ดึงที่ลวด พี ซี วาย สี่มิลดึงที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ ก็ดึง แบบนี้เสมอเลยนะครับ ก็เหมือนหลักการทั่วไปที่เคยสอนนะครับ ก็หลักการเดียวกันนะฮะ ดึงจากล่างขึ้นบนนะครับ แล้วก็ดึงเดินถอยหลังนะครับ จะได้ปลอดภัยกับผู้ดึงนะครับ อ่า เดี๋ยวดูจากเส้นนี้นะครับ จากเส้นที่มันไม่ตึงนะครับ ดูดึงแล้วมันจะตึงขึ้นมาเลย อ่า ดังบึ้งเลยนะครับ นี่ครับ มาดูที่ตัวเกวัดแรงดันอีกนะครับ เราจะดึงที่ หนึ่งพันห้าร้อย พี เอส ไอ นะครับ โอเค นี้ดึงลวดเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เราจะทำงานหลังบังเกอร์นะครับ เพราะว่าดึงลวดแล้วมันอันตรายนะครับ เราจะมาใส่ตัวเหล็กเสียบเพลาหัวแผ่นนะครับ เพื่อไว้ยกตัวชิ้นงานออกจากโต๊ะได้ง่ายนะครับ ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ อ่า เสียบเข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปมันก็จะโผล่มาอยู่ในนี้นะครับ ในแผ่นนะฮะ ในหนึ่ง หนึ่งแผ่นก็จะมีอยู่สามอันด้วยกัน อย่างนี้นะครับ สามอันอย่างนี้ โอเค เพราะงั้นบังเกอร์เราจะไม่ทำให้มันสูงมากนะครับ เดี๋ยวคนจะไปยืนทำงานข้างหลังไม่ได้นะครับ ออกแบบให้ประมาณนี้นะครับ มีล้อเข็นได้ก็จะสะดวกนะฮะ แล้วบังเกอร์ให้มีแผ่นไม้ด้วย มันจะได้ไม่สะบัดนะครับ ลวดจะได้ปัก ตอนนี้นะครับก็ขั้นตอนการผสมปูนนะครับ พร้อมที่จะไปเทตัวแบบหล่อตัวใหม่แล้วแล้วนะครับ ตัวนี้ bucket เราก็ทำเองด้วยนะครับ โอเค เท bucket นี้ได้ครึ่งคิวนะครับ เทได้ครั้งละโต๊ะเลยครับ นี่มาแล้วนะครับ มาเทปูนที่ตัวโต๊ะแล้วนะครับ เปิดทีเดียวครับ กลางโต๊ะได้เลยนะครับ ตัวด้านล่างโต๊ะเนี่ยเราติดมอเตอร์เขย่าไว้สองตัวนะครับ นี่นะครับ ครับ เดี๋ยวก็ใช้มอเตอร์เขย่านะครับ เปิดช่วยนะครับ ให้ปูนมันลงดีๆนะครับ โอเค เมื่อเปิดมอเตอร์เขย่าแล้วมันก็ไหลลงนะครับ ตัวนู้นด้วย ตัวนู้นด้วย อ่า นี่นะฮะ โอเค ตัวนี้อาจจะแรงไม่ไม่แรงนะฮะ เพราะโต๊ะเรายังไม่ได้ยึดนะฮะ แรงสั่นออกที่ขาโต๊ะเยอะนะครับ ถ้ายึดแล้วมันจะแรงกว่านี้นะฮะ แต่นี้ปูนก็ไหลลงอยู่นะครับ แบบหล่อคานด้านหลังตัวนี้นะฮะ ไม่ต้องชักร่องแล้วนะครับ เราแค่ปาดผิวให้เรียบนะครับ ก็ใช้งานได้เลยนะฮะ เติมปูนอีก เติมปูนอีก ด้านข้างนี้นะครับ สังเกตนะครับ ปูนก็ค่อยๆไหลลงไปนะครับ ตามแรงสั่นของโต๊ะนะครับ ตัวนี้สลัมนี่น่าจะต่ำกว่าสิบนะครับ ตอนเทนะครับ เปิดมอเตอร์สั่นเนี่ยนะครับ ก็ดูเรื่องเหล็กเสียบด้านข้างด้วยนะครับ เนี่ยเราได้เสียบหัวแผ่นนะครับ เราต้องคอยยันมันเข้าไปนะครับ เทเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมาแยงช่วยตรงช่วงหัวแผ่นหน่อยนะครับ ให้ปูนมันเข้าดีขึ้นนะครับ เนี่ยนะฮะ แยงช่วงหัวแผ่นนะครับ เพราะว่ามันมีเพลาอยู่ เพลารูหัวแผ่นนะครับ ทำให้ปูนลงยาก ก็แยงช่วยไล่ฟองอากาศไล่โพรง
แยกกับมันแป๊บเล็ก
เมื่อเทเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการแต่งผิวหน้านะครับ เราก็จะแต่งผิวหน้าให้มันเรียบเนียนไว้ก่อนนะครับ รอให้ปูนมันเซ็ตตัว เราอาจจะมาทำการขัดมันได้ทีนะครับ ในระหว่างนี้เนี่ยตรงส่วนอื่นๆก็รอแต่งผิวกันไปนะครับ เมื่อเวลาแต่งผิวเสร็จนะครับ เราต้องมาปั่นด้วยนะครับ ปั่นรูนะครับ ใช้บล็อกยิงนะฮะ เพื่อเวลาชักเหล็กเสียบออกได้ชักได้ง่ายๆเมื่อทิ้งปูนไว้นะครับ เสร็จประมาณสัก หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ เราจะทำการนะครับ เอ่อ ชักเพลาออกนะครับ แป๊บเนี่ยออกนะครับ จากตัวแบบนะครับ ก็เราจะใช้บล็อกนะครับ ในการยิงไว้ก่อนแล้วนะครับ แล้วค่อยดึงออกอย่างนี้นะครับโอเคมันก็จะเป็นรูอย่างนี้นะครับ เป็นรูทะลุอย่างนี้เลยนะครับ เพื่อลดน้ำหนักปูนนะครับ โอเค เนี่ยที่เหลือทั้งหมดนะครับ เพลา เอ่อ เพลาแดงๆ แป๊บแดงๆเนี่ยนะครับ เดี๋ยวต้องชักออกให้หมดนะครับ อ่า ถ้าทิ้งไว้นานมากเกินไป มันก็จะเอาออกยากนะครับ ต้องให้ปูนมันหมาดเซ็ตตัวแล้วถึงจะเอาออกได้ อ่า อันนี้อีกท่อนหนึ่งนะครับตอนควงนะครับ ต้องดูให้ดีด้วยนะครับ ถ้าปูนมันยังย้วยๆอยู่นะครับ ตรงนี้มันจะผุๆโผล่ๆนะฮะ แต่ถ้าปูนเซ็ตดีแล้วนะครับ ตรงนี้มันก็ไม่กระทบกระเทือนอะไรนะครับ ชักออกได้ง่าย ง่ายไหม ถ้าทิ้งไว้นานอาจจะไม่ง่าย โอเค นี่นะครับ เราก็ชักตัวแป๊บออกมาหมดแล้วนะครับ ทั้งสองด้านนะครับ สิ่งที่เราจะทำต่อนะครับ ก็คือนะครับ ชักตัวเหล็กเสียบ เพลาหัวแผ่นนะครับ ตรงนี้นะครับ เนี่ยนะ ดังบุ๊ก ดังบุ๊กนะฮะ เพื่อที่ว่าจะได้มีรูไว้ยกตัวแผ่นออกมาจากแบบได้ง่ายนะครับ ห้ามลืมชักเด็ดขาดนะครับ ถ้าลืมชักปุ๊บนะครับ จะเอาออกยากมากนะครับ อันนี้เรารอให้ปูนมันเซ็ตตัวแล้วประมาณ สองชั่วโมงได้นะครับ เราก็มาชักฝั่งอีกด้านหนึ่งต่อนะครับ นี่นะครับ ใหญ่ใช้มือชักได้นะครับ ไม่แน่นมากนะครับ ไม่แน่นมาก บิดบิดซ้ายบิดขวานะครับ แล้วค่อยๆชักออกมา นี่ฮะ เห็นไหมฮะ อืม ทำงานแป๊บเดียวครับ ตอนเทปูนนะครับ เราต้องดูให้ดีนะครับ อย่าให้ตัวเพลาอันนี้มันไหลออกมานะครับ ไม่งั้นรูที่ได้มันจะไม่เต็มรูนะฮะ เมื่อชักเสร็จแล้วนะครับ มาแช่ถาดน้ำมันเลยครับ กันเป็นสนิม โอเค อันนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ รอปูนเซ็ตตัวแห้งเดี๋ยวทำการตัดลวดนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะมา ถ่ายวิดีโอขั้นตอนให้ดูเป็น step step ต่อไปครับ ตอนนี้มาอยู่ในขั้นตอนการตัดลวด พี ซี วาย นะครับ เราทิ้งปูนไว้ได้แบบเนี่ยประมาณสองวันได้แล้วนะฮะติดวันอาทิตย์นะครับ เราก็มาทำการ ตัดลวด พี ซี วาย นะครับ เมื่อเรามั่นใจว่าตัวปูนแห้งดีแล้วนะครับ วันนี้เราใช้แก๊สในการตัดลวดนะครับ หลายท่านอาจจะบอกว่าสามารถใช้ลวดเชื่อมไฟฟ้าใช้กรรไกรใช้เหล็กสกัดนะครับ ก็แล้วแต่ที่ท่านจะสะดวกนะครับ สามารถทำงานได้นะครับ ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์เครื่องมือหน้างานของเรานี่เป็นสะดวกเป็นถังแก๊สนะครับ ใช้ในการตัดนะครับ โอเคนะฮะ ลวดก็มีพุ่งบ้างนิดหน่อยนะฮะ เราดูหลักๆนะครับ อย่าให้ลวดมันสลิปนะครับ ลวดสลิปคือยังไงนะครับ ลวดมันจะผุบลงไปหรือเปล่า เนี่ยอย่างเงี้ยเด้งแรงอยู่นะฮะ แต่ปลายลวดยังโผล่อยู่ไม่ได้ผุบไปในเนื้อปูน ก็ยังถือว่าใช้ได้นะฮะ แต่หลังๆเนี่ยฮะเห็นนะกระเด็น แรงอยู่คนตัดต้องอยู่หลังบังเกอร์นะครับ หรือไม่ต้องอยู่แนวที่ลวดไม่พุ่งนะครับ เพราะก็ยังถือว่ามีความอันตรายอยู่ในการตัด นี่นะฮะ ตัดจะเสร็จแล้วครับ แป๊บเดียวก็จะหมดฝั่งละ มีตัดทั้งสองด้านนะครับ ด้านนู้นก็มีเหมือนกันนะฮะ เดี๋ยวตัดด้านนี้เสร็จก็มาตัด ด้านนี้ต่อนะครับ โอเค สองเส้นสุดท้ายครับ โอเค
บอกเบอร์แล้ว
เสริมอีกอย่างนะครับ ตัวถุงพลาสติกเราเนี่ยนะครับ ใช้ใส่ตัว กิ๊บล็อกกระป๋องนะครับ เวลาหล่นลงพื้นเนี่ยครับ มันจะแยกจากกันทันทีนะครับ สังเกตบางอันก็ยังไม่แยกนะครับ เดี๋ยวเคาะนิดเดียวมันก็หลุดแล้วครับ เมื่อเรา ตัดลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาขันตัวน็อตนี้ออกนะครับ เพื่อที่เราจะยกตัว แกนออกมาจากแบบนะครับ ก็ตัวนี้ใช้เป็นบล็อกเบอร์ยี่สิบสี่นะครับ ถ้าเรามีพวกบล็อกลมบล็อกไฟฟ้าอย่างนี้ก็จะสะดวกนะครับ ถ้าเป็นประแจขันก็จะลำบากเลยครับ เยอะนะฮะ แล้วก็ข้อควรที่ต้องระวังนะครับ ก็คือเรื่องเศษปูนที่ติดอยู่ตรงหิเอ่อตรงน็อตนี่นะครับ ก็ควรเคาะให้ดีก่อนนะครับ ตั้งแต่ที่ว่าหล่อเสร็จเลย นะครับ มันจะทำให้เสียเวลาการทำงานนะครับ เดี๋ยวเราถอดแกนนี้ออกก่อน ทำเป็น step step นะครับ ถอดแกนนี้เดี๋ยวเราจะยกทุกตัวเลยนะฮะ จะยก ทุกแกนทุกแผ่นขึ้นพร้อมกันทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้ดู นะครับว่าทำยังไงบ้าง ขันออกมาแล้วก็ต้องชักน็อตออกให้หมดเลยนะครับ เนี่ยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเวลายกแล้วมันไปขัด น็อตยาวมากนะครับน็อตยาวมาก จะยกแผ่นนะครับ ก็ต้องแกะฝาข้างออกก่อนนะครับ ฝาข้างเรามีตัวลิ่มนะครับ แล้วก็ตัวหนอนนะครับ ใช้ในการล็อกนะครับ ก็ตีปลดออก นะฮะ ตีปลดออกอย่างนี้เลย โอเค อันนี้ก็ตีปลดออกเหมือนกัน ตัวฝาข้างได้แล้วนะครับ ก็ยกฝาข้างออกมาอย่างนี้ได้เลยนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูตัวผิวกันนะครับ
ขาลบขาลบ
อ่า ผิวชิ้นงานก็ประมาณนี้นะครับ โอเค
สั่นเยอะว่ะ ครับ สั่นเยอะว่ะ
ก็มาแกะฝาข้างอีกข้างหนึ่งนะครับ ขอเคาะเคาะหน่อยครับ โอเค ฝาออกไปแล้วนะครับ นี่ก็มาดูชิ้นงานกัน ตัวนี้เราไม่ต้องชักร่องนะครับ เพราะร่องอยู่ด้านล่างตรงนี้แล้ว นะ แต่อันนี้รู้สึกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะ อาจจะมีน้ำปูนไหลออกบ้างนะฮะ ทำเหลวไป นะครับ ก็จะกำเตรียมยกแผ่น ออกจากแบบนะครับ โดยใช้แม่แรงเนี่ยนะครับ งัดที่ฝาโดยตรงเลยนะครับ เราโดยการใส่เหล็กเสียบเข้าไปที่ฝาด้วยนะครับ เพื่อให้เอ่อมันงัดกับตัวแผ่นออกมานะครับ ใช้แม่แรงยกที่ฝาโดยตรง ยกขึ้นมาทั้งหมด อ่า แปดแผ่นพร้อมกันเลย อ่า เดี๋ยวดูนะฮะ ขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้วนะฮะ ขึ้นมาแล้ว ลอยขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ เดี๋ยวเราลอยปุ๊บนะครับ เดี๋ยวเราใช้ไม้หนุนนะครับ ใช้ไม้หนุนเข้าไป อ่า ใช้ไม้หนุนเข้าไปอย่างนี้
ใช้ไม้กันเหรอ มันไม่ถึง
ใช้ไม้หนุนเข้าไปนะครับ โอเค อ่ะ ทีนี้ตัว ตัวร่องที่เราเซาะไว้เนี่ย ตัวแผ่นก็หลุดจากร่องล่างๆแล้วนะฮะ สาเหตุที่เราทำอย่างนี้นะครับ เพราะว่ามันติดทั้งบนติดทั้งล่างนะครับ มันจะข้างต้องต้องต้องงัดให้ลอยขึ้นมานะครับ ถึงจะแกะออกได้ ตอนนี้เราก็มาเอาฝาออกนะครับ เพื่อมาดูตัวหัวแผ่นกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ซึ่งหัวแผ่นก็เต็มดีสวยดีนะครับ โอเค เดี๋ยวก็มาดูด้านข้างอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าอ่ามันเป็นยังไงอ่าหัวตัวนี้มีเป็นโพรงบ้างนะครับ เนื่องจากอาจจะน้ำปูน อ่ารั่วหรือลงไม่หมดนะครับ ตอนเขย่านะครับ ก็จะค่อยมาปรับในเรื่องการผลิตอีกทีหนึ่ง ทีนี้ก็จะเอาชิ้นงานออกจากแบบนะครับ ทีนี้นะครับ ก็เตรียมยกออกจากแบบนะครับ ไม่ยากนะครับ ไม่ยาก โอเค แต่ตัวแผ่นยังมีก่อนบ้างนะครับ เนื่องอาจจะเป็นคราบน้ำปูนตรงนี้ที่มันไหลนะฮะ เดี๋ยวเราปรับในเรื่องตัวแบบดีไซน์กันนิดนึงนะครับ อ่า แต่ดูตัวร่องนะฮะ ตัวร่องก็โอเค สวยงามนะครับ ร่องตรงกลางสวยงาม สวยกว่าชักร่องแน่นอนนะครับ แต่ด้านข้างตรงนี้น้ำปูนมันไหลออกไป มันก่อนนะฮะ เป็นโพรง เดี๋ยวเราก็ปรับแก้เอานะครับ ประกบให้มันสนิทมากกว่าเดิม เอาแผ่นออกไปแล้วนะครับ เดี๋ยวก็เป็นเอาตัวแกนออก โอเค พอทำอย่างนี้ไม่ยากแล้วครับ อ่า ฝั่งโน้น โอเค อ่า เก็บแยกไว้ก่อน เดี๋ยวมาดูผิวฝั่งนี้นะครับ โอเค ฝั่งนี้ค่อนข้างที่จะน้ำปูนออกน้อยกว่ากันนะฮะ ก็ใช้ได้อยู่ อันนี้เอาแผ่นที่สองออกจากแบบแล้วนะครับ ออกไม่ยากนะฮะ โอเค แล้วเวลาเรามาวางสต็อก เราเรียงสับหว่างกันอย่างนี้นะครับ มันได้เข้าเหลี่ยมเข้ามุมกันพอดี ก็จะสลับกันไปนะครับ เอาแผ่นออก เอาตัวแกนออก โอเค ยกแผ่นที่สามนะครับ อ่ามาเรียงเรียบร้อย ออกอีกทีนะครับแผ่นที่สี่ครับมาครึ่งทางแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับว่า มันหนักกี่กิโลนะครับจากเดิมอยู่ประมาณหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด อันนี้น่าจะเบากว่ากันหน่อยนะครับเพราะว่าตัวแผ่นตรงนี้นะครับ เราทำเป็นรูทะลุนะครับ ดูนะครับ ทะลุล่างนะทะลุหลังนะครับ โอเค ตอนนี้โต๊ะก็ยังมีปัญหาเรื่องตรง น้ำปูนไหลด้านล่างนิดหนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราก็มาปรับแก้ดู ไม่แน่ใจว่าเป็นที่สลัมมันเหลวไปหรือเปล่านะครับ อ่าเดี๋ยวจะต้องมาทำเป็นสลัมเหนียวหน่อย นี่เราก็มาพลิกก่อนนะครับเพื่อจะมาวางสับหว่างกันตรงนี้ได้ แผ่นที่เจ็ดแล้วนะครับ แผ่นสุดท้ายแผ่นที่แปดนะครับ โอเค ข้อดีของการหล่อแบบนี้นะครับคือ ฟองอากาศตรงตรงเนี้ยแทบไม่มีเลยนะครับ น้อยมาก อ่า แต่ก็ตอนนี้ยังปรับแก้เดี๋ยวปรับแก้ในเรื่องตรง ตรงน้ำปูนที่มันก่อนตรงนี้ออกไปนะครับ เอ่อ โอเคนี่ก็ออกครบหมดทุก อันแล้วนะครับออกครบหมดทุกอันแล้วเรียงขึ้นมาอยู่บนรถแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองไปชั่งน้ำหนักดูว่าแผ่นมันหนักเท่าไหร่นะครับ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะยกมาลองชั่งน้ำหนักดูนะครับ ว่าตัวคาน ทับหลังเนี่ยหนักกี่กิโลนะครับของเดิมนะครับหนักหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดนะครับ อันนี้หนักหนึ่งร้อยสิบหกกิโลนะครับ ก็ลงมาประมาณ เอ่อเกือบสามสิบโลได้นะครับสามสิบนิดๆนะฮะ เบาลงไปเยอะเลยครับกับการที่ว่าเอ่อทำรูตรงนี้นะครับ ทำรูตรงนี้สองด้านตรงนี้นะฮะ ลดน้ำหนักไปได้เยอะเลย โอเค ทีนี้เราก็มาขึ้นโต๊ะนะฮะ ขึ้นโต๊ะตรงนี้นะครับเตรียมทำการรัด นะครับเดี๋ยวใช้ใส่พลาสติกรัดเก็บนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะรัดสายนะครับ รัดสายเก็บสต็อกนะฮะ เดี๋ยวเราไปใช้ในโรงงานตัวเองก่อนนะครับรุ่นทดลองนี่ อ่านี่นะครับเวลาเรารัดก็ใช้ตัวโยกพลาสติกอย่างนี้นะครับ มันก็จะตึงขึ้นไปเองนะครับ ตรงขอบบ่าก็ลองถุงกระดาษไว้หน่อยนะครับ อ่า นี่ก็ใส่เข็มขัดรัดนะครับ ทำอย่างนี้สองเส้นต่อมัดนะครับ อันนี้เสร็จไปเส้นหนึ่งแล้ว เหลืออีกเส้นหนึ่งตรงนู้นนะครับ เสร็จแล้วก็รูปร่างหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ทีนี้เราก็ใช้โฟล์คลิฟต์ยกอะไรไป เราก็ไม่ต้องกลัวว่ามันหลุดแล้วนะครับ